คนผัดเป็นนะแต่ว่าพวกหนูเป็นหมู่บ้านที่ไม่ค่อยกินน้ำมันหอยกันไง กินแต่เกลือกับผงชูรสอ่ะ เพิ่งจะมากินรสดีเป็น รสชาติต่างกันนะเนี่ย
เมื่อกี้
ใบพลูอ่ะ
ช่วงเช้าเนี่ยผมไปที่อำเภอเสมิงมา แล้วผมแวะคุยกับชาวม้งแม่ค้าชาวม้งแกบอกว่าการปรุงอาหารของชาวม้งไม่ใส่น้ำปลา
ใช่
ชาวลีซูนี่ใส่ไหมครับ
ไม่ใส่ ไม่ใส่ทำการทำกับข้าวไม่ใส่จะใส่น้ำปลาก็เฉพาะเวลาตำส้มต
อืม
ำหรือ บางเมนูเท่านั้นนิดหน่อยส่วนมากตำส้มตำอะไรแค่ใส่กันหรือบางคนก็ใส่กะปิแทบไม่ใส่เลย
ถ้าเป็นถ้าเป็นเมนูลีซูแบบดั้งเดิมของแท้นี่คือไม่ใส่ใช่ไหมครับ
ไม่ใส่ใส่แค่เกลือกับผงชูรส
เกลือนี่เป็นเกลือ
เกลือทั่วไปนั่นแหละ
เกลือทั่วไปใช่ไหมครับ
ใช่เกลือกับผงชูรสแค่นั้นเอง
อืม
เนี่ยหลังๆมาก็จะเริ่มใส่รสดีกันนิดๆหน่อยๆกันเอง
คนลีซูกินข้าวเหนียวหรือข้าวเจ้าครับ
ข้าวสวย
กินข้าวสวย
ไม่นิยมกินข้าวเหนียวกันข้าวนี่ ข้าวเหนียวนี่ส่วนมากจะทำเป็นข้าวตำอ่ะ
ครับ
ที่เขาตำเป็นปีใหม่อ่ะ
ครับผม
เขานึ่งแล้วก็มาตำแล้วก็มา แบนๆช่วงหน้าหนาวจะเอามาย่างกิน
ครับ
หน้าหนาวสนุกที่เนี่ย
น้ำพริกของ คนลีซูนี่มีส่วนประกอบอะไรบ้างครับ
มันจะมีก็อยู่ที่ว่าจะทำแบบไหนจะเป็นน้ำพริกถั่วเน่าหรือว่าจะเป็นน้ำพริกมะเขือเทศ
ครับ ครับ
หรือว่าจะเป็นน้ำพริกแค่น้ำพริกพริกดิบตำแต่ส่วนมากกับเขา
พริกดิบ
จะเป็นน้ำพริกถั่วเน่า
ครับ
โอ้ยอันนั้นก็ หลายอย่างอยู่ แต่ก็อร่อยมากนั่นน่ะแต่
แต่ขาดเกลือไม่ได้
โอ้เกลือกับผงชูรสขาดไม่ได้ ไม่ขาดกัน
<laughs> ครับ
หรือไม่ก็พวกพริกป่นกับพวกมะเขือเทศกับ
อืม
ผักชีหน่อยอะไรอย่างนี้
ครับ
หอมแดงเกลือผงชูรสแค่นั้นแหละมะนาวนิดหน่อยๆอร่อยกินกับข้าวร้อนๆอ่ะ
เอาไปกินอ่ะ
คืออะไรครับป่า
อันนี้เขาคง พูดมาเป็นอะไรแบบนี้นะ
ถั่วเขียวไหม
ฮะ
ถั่วอะไรเป็นถั่วหรือเป็นอะไร
อันนี้ถูก